พ.ภัทรพลซัดเดือดกกต.หลังแขวนพิธาจ่อเชือดพ้นสสปมหุ้นไอทีวีจากกรณีที่ประชุมกกต.มีมติให้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 3 ประกอบมาตรา 101 6 หรือไม่จากเหตุมีชื่อถือครองหุ้นสื่อบริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนจำนวน 42,000 หุ้นรวมทั้งมีคำขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย หลังใช้เวลากว่า 3 วันประชุมพิจารณา รับฟังและพิจารณาผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของสำนักงานกกต.แล้วเห็นว่ามีข้อมูลพยานหลักฐานเพียงพอให้เชื่อว่ามีเหตุตามที่มีการยื่นคำร้องจริงโดยนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ได้ลงนามในคำร้องและมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานนำไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญทันที ล่าสุดพ.ภัทรพลศิลปาจารย์นักแสดงชื่อดังนักลงทุนได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าว โดยช่วงหนึ่งระบุใจความดังนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่กกต.ทำน่าเกลียดมากคุณคือหน่วยงานอิสระแต่เอาตรงๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคุณไม่ใช่หน่วยงานอิสระ แต่อย่างน้อยก็ช่วยให้มันไม่น่าเกลียดอย่างนี้ได้ไหม เรื่องขาดคุณสมบัติไร้สาระมาก 1. ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณพิธาขาดคุณสมบัติคุณปล่อยให้เขาเป็นสส ได้อย่างไรมา4 ปีทำไมเพิ่งจะมาขาดคุณสมบัติเอาตอนนี้ 2. คุณรู้เรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมารู้เมื่อวานเรื่องหุ้นไอทีวีดังมา2 เดือนแล้ว คำถามคือช่วงที่ผ่านมาคุณไปทำอะไรอยู่ 3. จนป่านนี้กกต.ยังไม่เคยขอคลิปวิดีโอเต็มจากไอทีวีเลย ส่วนไอทีวีก็ไม่เคยเอาคลิปเต็มๆออกมาเปิดเผยเพราะหากเอาคลิปมาเปิดก็จะรู้ว่าใครโกหกไม่โกหก ใครผิดใครถูก 4. กกต.ทำงานกลับหัวกลับหางหรือไม่ การทำแบบนี้คือวัวหายล้อมคอกมากๆจริงๆกกต.ควรต้องตรวจสอบคุณสมบัติก่อนหรือไม่ ว่าคนไหนสมัครสสได้หรือไม่ได้คนไหนขาดคุณสมบัติ บอกตั้งแต่แรกเลยพรรคนั้นจะได้วางแผนใหม่และอย่าอ้างว่าผู้สมัครเยอะดูไม่ทัน คุณไม่จำเป็นต้องดูหมด คุณดูแค่แคนดิเดตของแต่ละพรรคก็พอ ซึ่งเป็นหน้าที่ของกกต.นี่ท่านดูงานต่างประเทศมาจริงๆใช่ไหม และใช้เงินถึง 6,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นเงินภาษีของประชาชน คิดไม่ได้จริงๆเหรอครับว่าต้องสกรีนผู้สมัครสสก่อน คุณพิธาไม่ได้ขาดคุณสมบัติครับ คุณต่างหากที่ขาด กกต.